กีฬาขอนแก่น
อาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป จากวัดในหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียง มารับบิณฑบาตภายในโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น สำหรับสิ่งของที่นำมาตักบาตรจะเป็นข้าวสาร อาหารแห้ง ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียน ได้ทำบุญตักบาตรร่วมกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของชาวพุทธสืบต่อไป
คู่แดนเสียงแคนดอกคูณ